สั่งสอนเราเนาะวันนั้นแอดย่าไม่ได้กินข้าวนะคะ วันที่นะคะอันพระราชวังจันทร์นะคะแอดย่าหิวไม่หิวนะแอดย่าตื่นเต้นนะคะมันทุกครั้งเลยนะคะมันตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอน้องอะค่ะมันตื่นเต้นมากค่ะคุณ เอฟ ซี แอดย่าก็เลยนะคะเนาะ ไป อืมนะพอเลิกจากน้องนะส่งน้องขึ้นรถแล้วถ่ายรูปก็นานนานเนาะคนเยอะอะนะคะขนาดเราอะแล้วก็เจ้าหนูมันจะอันเหนื่อยขนาดไหนนะคะคุณ เอฟ ซี แอดย่าก็ ส่งน้องขึ้นรถเสร็จนะก็วนรถออกมานะคะ มากลัวมันจะออกมาได้เนาะพระราชวังจันทร์นะคะมากินนะคะไออะไรนะมาม่าที่หน้าเซเว่นนะคะ เอฟ ซี เออนะคะมาจอดนะคะ กินมาม่าที่หน้าเซเว่นนะคะกลัวมันจะหลุดออกมาไกลเลยนะก็อัน แอดย่าถามคนข้างกายนะว่าวันที่แอดย่าไปนะคะที่ วันที่วันวันที่สามนะ อันคนข้างกายบอกว่าไม่ไกลจากที่นี่แต่วันนั้นถึงไวนะคะถึงไวนะคะวันก่อนเราท่าจะเลยเนาะแอดย่าท่าจะเลยทางเลี้ยวอะค่ะเลยทางเลี้ยวนี่เลี้ยวแป๊บเดียวก็ถึงเลยนะคะแอดย่าก็กรีเตรียมขนมเตรียมเยอะแยะไปเลยนะไปนั่งกินในรถนะคะเผื่อไปโรงทานแอดย่าไม่ได้กินอิ่มแล้วนะคะเผื่อไปโรงทานตอนนั้นเขายังไม่เปิดให้เข้าชมเนาะแอดย่าก็เข้าไปก็อิ่มแล้วนะคะก็เอาไอติมนะคะเอาลูกชิ้นอะไรทอดรวมนะคะมาให้คนข้างกายที่รถตัวเองก็มาหาที่เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะแล้วก็กลับไปนะคะ ก็รู้สึกดีใจและภูมิใจคลิปยังลงไม่หมดนะคะเมื่อกี้แอดย่าไปเจอคลิปหนึ่งนะคะน่าจะยังไม่ได้ลงนะคะอันน้องขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เอฟ ซี เราอย่าไปนะคะ no สน no care นะคะคนที่ดราม่าปลากระป๋องนะคะก็คือมีเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่ใช่การอิจฉาก็ไม่เป็นไรเนาะนะคะเราไม่เราไม่สนนะคะน้องทำดีนะคะที่สุดแล้วคนเราทำดีก็ย่อมได้ดีเสมอนะคะเราไม่ต้องไปสนใจนะคะใครจะคิดยังไงนะคะ เรา no สน no care นะคะแอดย่าก็ เชื่อมั่นในความดีของน้องนะคะว่าจะพาน้องนะคะ สำเร็จรุ่ร่วงไปกว่านี้นะคะน้องมีบ้านนะคะ น้องมีบ้านมีทุนการศึกษานะคะน้องจะต้องมี แอดย่าอยากได้นะคะอยากเห็นน้องมีรถนะคะรถตู้เป็นของตัวเองไม่ต้องไปเสียค่ารถตู้เช่านะคะคุณ เอฟ ซี ทุกวันนี้เสียค่ารถตู้ด้วยนะคะ เสียค่ารถตู้เช่าอีกนะคะ นี่แหละเนาะ ก็อยากให้น้องนะคะไม่ต้องได้เช่ารถตู้อยากมีรถตู้เป็นของตัวเองนะคะ วันนั้นปู่น้องใช่ไหมที่ขับรถตู้หรือว่าคนไหนอะแอดย่าแอดย่าเห็นอยู่นะเห็นเห็นเห็นเปิ้ลมามาอันนี้ในช่องแอดย่านะแสดงว่าต่างคนก็ต่างยังไม่รู้จักกันแอดย่าก็ยังไม่รู้จักปู่นะคะแอดย่าเจอนะคะ เอฟ ซี แอดย่ายังจำกันไม่ได้นะคะพี่ณรงค์บอกว่าเจอแอดย่าทักแอดย่าหน้าเวทีนะคะแอดย่าก็คุยกับ เอฟ ซี หลายคนแล้วก็อีกน้องสาวที่น่ารักแอดย่าเป็นแอดมินแอดย่านะคะมาก่อนนะคะก็ยังไม่รู้จักเขาไม่ทักแอดย่าถ้าโมโหมากเลยนะคะก็คือน้องรักยิ้มเนาะ เอฟ ซี น้องนะคะเยอะนะคะเยอะมากแล้วก็แอดย่าขอขอบอกนะคะที่มีอันเขาบอกว่าเขายกเลิกงานนะยกเลิกงานหมดอย่างนี้นะนี่มีงานภาคเหนือใช่ไหมสุโขทัยนะคะถ้าถามว่าวันนั้นน้องผิดไหมน้องไม่ได้ผิดเด้อน้องไม่ได้ผิดคุณนิวก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดไม่มีใครผิดนะคะเพราะว่าไม่มีคนบอกว่าไม่มีคนที่เขาจัดงานหรือว่าคนที่นั่นมาแนะนำหรือพาน้องไปพาคุณนิวไปหาเจ้าภาพนะคะใครจะไปรู้คนไหนเจ้าภาพคนไหนไม่ใช่เจ้าภาพแอดย่านะคะแอดย่าไปทักเจ้าภาพแอดย่าเข้าไปแอดย่าถามคนไหนเจ้าภาพแล้วบางคนบอกว่าเขาเคยเป็น เอฟ ซี ลุงป้ามาก่อนนะคะแอดย่าก็เอ๊ะนะหน้าหน้าแอดย่าก็เหมือนจะไม่คุ้นแอดย่าจะคุ้นคนหนึ่งก็คือแม่น้อยนะคะแม่น้อยบ้านไร่ภูหลวงนะคะแต่แอดย่ารู้ว่าแม่น้อยนะคะเคยเอาพระไปถวายนะคะที่สมัยบ้านสีกอนะคะแล้วก็แอดย่าก็ยังได้พระองค์น้อยนะคะเป็นที่ระลึกนะคะก็ไม่รู้ว่าโรงหล่อพระเขามีกี่ที่นะคะคุณ เอฟ ซี แอดย่าไปทักเขาแล้วนะคะไปทักเจ้าภาพนะคะก็แอดย่าไม่พูดแล้วเนาะพูดไปก็มันจะไม่ดีนะคะแล้วก็น้องออกมาแล้วแอดย่าก็กลับไปขอบคุณรู้สึกสามครั้งนะคะที่แอดย่าไปขอบคุณเขานะคะสามครั้งนะคะแอดย่าไปยกมือไหว้นะคะคนเราถ้าสมมุติว่าเขาคุยเราต่อหรือทักเราต่อแอดย่าก็น่าจะได้ต่อนะคะคุยต่อนะคะเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเราดูเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ค่อยเปิ้ลไม่ไม่ค่อยที่อยากจะคุยกับเรานะคะหรือว่าเราเป็นคนต่ำต้อยนะคะแอดย่าก็ถ้าแอดย่าพูดผิดก็กราบขอโทษนะคะถ้าถึงหูเจ้าภาพนะคะเขาอาจจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่านะคะแอดย่าก็ไม่รู้นะแอดย่าด้วยด้วยจิตสำนึกนะคะมันคิดไปเองนะคะคิดไปเองว่าเอ๊ะนะคะคือคือไม่รู้นะสำหรับแอดย่าแอดย่านี่ยินดีหมดเลยยิ่งเปิ้ลมาทักเรามาคุยกับเรานะมันโคตรดีใจนะคะคนเรานะสมัยแอดย่าอยู่กับนะคะกับคุณลุงคุณป้าก็จะมีคนดูถูกแอดย่ามากมายเลยนะนะคะเขาเป็นแบบยิ่งเป็นผู้หญิงนะดูถูกแอดย่ามากเลยนะคะว่าแอดย่าเหมือนเป็นผู้หญิงหาเงินมาก่อนอย่างเงี้ยค่ะเขาดูถูกเราขนาดเลยนะคะ บอกว่าก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์นะคะรถแดงถามหาอย่างเงี้ยเขาดูถูกนะคะคนดูถูกคนนะคะคนคนนั้นไม่ใช่คนสำหรับแอดย่านะคะแอดย่าไม่เคยดูถูกใครนะคะ ต่อให้เป็นยาจกขอทานนะคะแอดย่าก็ไม่ดูถูกนะคะแอดย่าเคยนะคะ ขับรถผ่านหน้าอำเภอพานของบ้านแอดย่านี่นะคะไปกับพ่อของลูกตอนนั้นยังไม่ใช่แฟนคนนี้นะคะ แล้วก็แอดย่านะคะเห็นเห็นเห็นเขาค้นนะคะค้นค้นถังนะคะหน้าหน้าอำเภอนะคะแอดย่าบอกพ่อของลูกนะคะ พ่อนะคะจอดรถให้แม่แป๊บนะคะน่าจะไปธุระอะไรที่โรงพักหรืออะไรสักอย่างนี่แหละหรือว่าไปซื้อของไม่รู้นะแอดย่าจำไม่ได้แล้วนะคะ แฟนนั่นทีนี้พ่อของลูกก็จอดรถนะคะแอดย่าก็ไปซื้อนะคะกับข้าวมาถุงเลยนะหลายอย่างมากนะคะกลัวเขากินมื้อนี้เขาจะไม่มีกินมื้อต่อไปนะคะแถมเอาเงินให้เขาอีกร้อยหนึ่งนะคะ และแอดย่าให้เขา แล้วก็เขาบอกว่าขอบคุณครับนะคะและแอดย่ากลับมานั่งรถนะคะพ่อของลูกถามเขาว่าไง แอดย่าก็บอกว่าเขาบอกว่าขอบคุณครับนะคะ นี่คือตัวแอดย่านะคะแอดย่าเป็นนักการเมือง ท้องถิ่นคนที่ลำบากหรือคนที่นี่แอดย่าจะพิเศษกว่าคนอื่นหมดเลยนะคะถ้าเหมือนคนที่บ้านเดียวกันถ้ามีการนะคะตุยหรือว่าการงานขาวดำงานอะไร ถ้ายิ่งเป็นคนยากจนนะคะแอดย่าต้องทิ้งทุกอย่างรถสองคัน นะคะพ่อของลูกคันหนึ่งแอดย่าคันหนึ่งสมัยก่อนเรามีปิกอัพนะคะสมัยก่อนเรามีหกล้อด้วยนะหกล้อที่ต่างคนงานนะคะ เราก็จะไปช่วยนะคะ เนี่ยคือมันเป็นจิตสำนึกนะคะแอดย่านะคะ ก็ เป็นแบบนี้นะคะเป็นประธานแม่บ้านนะคะเป็นผู้สอนนะคะช่างพรนะคะเป็นที่ปรึกษาวัดที่ปรึกษาโรงเรียนนะคะขับหกล้อใส่ดนตรีนะให้ให้พ่อพ่อแม่แม่ที่ที่นะคะใส่ดนตรีอ่ะใส่เครื่องแห่เครื่องเนี้ยค่ะพอไปถึงที่วัดนะคะแต่งตัวนะคะแต่งตัวสวยอยู่นะใส่ชุดไทยนะคะไปถึงก็กระโดดลงรถปึ๊กนะคะ แล้วคนเห็น <laughs> นะคะเขาตกใจนะคะเขาบอกว่าเออเขาไม่น่าเชื่อค่ะพี่แจ๋วสวัสดีค่ะพี่สาวนะคะคุณเรียงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะน้องยังไม่ได้ไปเอาลำไยนะคะพี่ขาฝนตกนะคะปีนั้นปีหนึ่งน้องเคยส่งลำไยฝนตกแบบนี้ไปถึงมันเน่าหมดเลยนะคะอุ้ยนะคะ <laughs> ฝนไม่หยุดตกเลยนะคะวันนี้น้องไม่ได้ไปบ้านลูกนะคะคุยกับลูกลูกลูกมีข้าวน้องก็เลยไม่ไปขอบคุณมากๆเลยนะคะแอดย่าก็นอกเรื่องไปหน่อยนะคะก็ขอโทษแม่แม่ เอฟ ซี นะแอดย่าไม่ไม่ดูถูกคนนะคะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ายามขึ้นก็อย่าหลงนะคะ ยามลงก็อย่าท้อคนเราคุณณรงค์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สวัสดีจ้านะคะ เขาเรียกว่าคนเรายามขึ้นก็อย่าหลง ยามลงก็อย่าท้อนะคะ แต่แอดย่าจะไม่ลืมวันที่แอดย่าลำบากนะคะ เหมือนลูกสาวต้นข้าวนะคะธิดาน้อยของเราเขาจะพูดเสมอนะคะ บอกว่าเขาเคยเป็นยังไงมาก่อนอย่างเงี้ยเนาะเขาเรียกว่าคนเรานะคะ ถ้าเราลืมอดีตวันไหนนะคะ เราก็จะกลับไปหาอดีตแบบนั้นนะคะ อันนี้คือเรื่องจริงสำหรับตัวแอดย่าเองนะคะ ชีวิตที่เราเคยนะคะ เคยเหมือนเราโดนคนอื่นดูถูกนะคะ วันนี้ถ้าเรามั่งมีเราจะไม่ดูถูกใครนะคะ จริงๆ แอดย่าไม่ใช่คนร่ำคนรวยนะคะ แอดย่ายังเป็นแม่ค้านะคะ ขายทาโกยากิถนนคนเดินค่ะ ค่ะจะรอค่ะ ย่าลำไยค่ะ ใช่เลยวันพรุ่งนี้พี่ส่งนะคะ พี่ส่งที่อยู่มาในไลน์น้องเลยนะคะ วันนั้นน้องเอาลำไยไปนะคะ ที่พิษณุโลกนะคะ ที่แรกน้องเอามาเยอะนะ แต่น้องไปขายของวันเสาร์นะคะ พรุ่งนี้น้องร้องค่ะที่สมุทรสาครครับ ผมได้ไปหาน้อง ที่เวทีใช่ไหมนะคะพี่ณรงค์นะคะ เยี่ยมมากเลยนะคะแอดย่าแอดย่าจะไปโน่นนะคะแอดย่าจะไปแอดย่าจะไปสักวันนะคะ วันอาทิตย์ที่เป็นวันที่อะไรคะแอดย่าจะเดินทางวันอาทิตย์หรือเปล่านะคะ วันอาทิตย์เราอาจไปพักข้างหน้าเนาะเผื่อเราไปถึงนู่นไวหน่อยนะคะ แต่วันนั้นนะคะ วันที่มันเร่งอ่ะวันอาทิตย์แอดย่านะคะย่าเดินทางวันที่สิบก็ทันครับ ทันเหรอคะวันที่สิบอ่ะวันที่สิบกี่โมงตรงไหนอ่ะคุณเรียง วันที่สิบกี่โมงนะคะ มาร้องแถวบ้านผมอยู่สมุทรสาครครับใช่ไหมอุ้ยนะคะเมื่อก่อนแอดย่าก็ไปอยู่ที่ที่บางพลีนะคะ บางพลีนะคะ อยู่ที่ อยู่ที่โรงไก่นะคะโรงไก่บางเสาธงนะคะแอดย่าไปลูกไปอยู่ที่นั่นหลายปีเลย ลูกไปเปิดคลินิกอยู่ที่โน่นนะคะ สมัยก่อนแอดย่าจะนั่งเครื่องไปลงที่ที่อัน แต่สุขาภิบาลแอดย่าก็เคยไปนะคะ เคยไปอยู่สุขาภิบาลห้านะคะ หมู่บ้านฮาร์โมนีนะคะ เคยลูกไปเช่านั่นเป็นปีเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดคลินิกอยู่ที่บางพลีนะคะ สุขาภิบาลห้านะคะแอดย่าอยู่นานๆเลยนะคะ ไปเลี้ยงหลานตั้งห้าหกเดือนนะคะ น้องมีงานตลอดย่าจะไปวันไหน ไม่นะ เพราะว่าน้องวันวันที่วันที่วันที่แปดวันที่เก้าวันที่เก้าวันที่สิบน้องไม่มีมั้ง วันที่สิบน้องมีใช่ไหม ไปที่สิบก็ทัน วันที่สิบน้องร้องที่ไหนนะแอดย่าแคปไปอยู่ในเฟซในโพสแอดย่าก็มีนะแอดย่าที่นะคะ กลุ่มของแอดย่าก็คือกลุ่มนะคะ เอฟ ซี คนรักน้องนะคะ เดี๋ยวก่อนเนอะ เอฟ ซี พลังรักน้องเอ้ยเดี๋ยวแอดชื่อนะแอดย่าก็ลืมละนะคะ ชื่อกลุ่มนะคะ กระทุ่มแบนใกล้กันกับสมุทรสาครครับได้ข่าวว่าค่ะใช่งานเยอะมากเมื่อวานวันพรุ่งนี้จะมีงานสามงานเลยนะคะ นะคะน้องน้องมีงานสองงานเลยนะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ น้องมีงานสองงานเลยนะสองสามงานก่อนนะคะ เอฟ ซี จ๋าน้องมีงานเยอะมากนะ นะคะ น้องมีงานเยอะมากนะคะ นะคะเห็นย่าน้องมีงานเยอะนะคะคุณ เอฟ ซี น้องมีงานเยอะเลยนะ ค่ะขอโทษครับคุณย่าวันที่แปดมีสามงานใช่ค่ะคุณเรียงนะคะน่าจะ วันที่สิบ สิบสองน่าจะใช่ใช่ค่ะ สิบเอ็ดก็มีนะสิบเอ็ดก็มีค่ะสิบเอ็ดก็มีสิบเอ็ดก็มีค่ะสิบเอ็ดก็มี นะคะ สิบเอ็ดก็มีค่ะคุณ เอฟ ซี สิบเอ็ดก็มี นะคะแต่ว่าแอดย่าขายของก่อนนะคะย่าขายของวันเสาร์ก่อนนะคะหาค่ารถอีกแล้ว <laughs> หาค่าน้ำมันรถก่อนนะคะแอดย่าขายของวันเสาร์นะคะหาค่ารถก่อนนะคะ <laughs> หาค่ารถนะคะหาค่ารถไปนะคะค่ารถค่าใช้จ่ายอะไรนี่แหละมันก็เบานะคะ มันก็เบานะคะมันก็เบา เบาเยอะอยู่นะนะคะ <laughs> ใช่ค่ะนี่แอดย่ายังลงนะคะกลุ่มแอดย่าก็คือรวมพลังนะคะรักนะคะน้องต้นข้าวสุปรียาดวลเพลงชิงทุนนะคะต้นข้าวสุปรียาเป็นกลุ่มของแอดย่าตอนนี้มีคนติดตามนะคะหมื่นหนึ่งหมื่นนะคะสี่ร้อยยี่สิบเก้านะคะเป็นกลุ่มของแอดย่าเองเด้อค่ะ เอฟ ซี นะคะกลุ่มของแอดย่าตั้งนะคะ ตั้งด้วยรวมหัวใจนะคะคนรักน้องนะคะ ก็ใครจะแชร์อะไรแชร์ลงได้นะคะแต่ต้องเป็นเรื่องน้องเท่านั้นนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะเรื่องเรี่ยไรนะคะขอเงินขอทองอะไรนะคะแอดย่าไม่อันนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับน้องนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับน้องนะคะ ได้นะคะแอดย่ายินดีนะคะ ยินดีลงนะคะย่าไปแล้วไปนอนไหนตั้งหลายวันนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องนอนค่ะพี่น้องไม่มีปัญหานะคะเรื่องนอนน้องไม่มีปัญหาแต่ใกล้วันเกิดน้องจะไปนะคะ ใกล้วันเกิดน้องจะไปนอนใกล้ๆบ้านน้องนะคะ ถ้าใกล้วันเกิดก่อนนะคะ เรื่องที่พักที่นอนไม่มีปัญหานะคะ ไม่มีปัญหานะคะเรื่องที่พักที่นอนนะคะ น้องไม่มีปัญหานะคะ น้องไปกับครอบครัวไปกับคนข้างกายนะคะเนาะน้องก็ทำยังไงก็ได้ที่น้องได้อยู่หลายวันนะคะค่ะน้องค่ะไปร้องแถวกรุงเทพมหานครครับใช่ไหมนะคะเพราะว่าอย่างวันที่สิบถ้าน้องไปกรุงเทพอาย่าก็จะตามน้องไปกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวอาย่าดูตารางก่อนนะคะย่าเก็บไว้อยู่นะนะคะ รู้สึกจะมีในอันนี้นะคะ รู้สึกว่าจะมีในอัน รู้สึกจะมีในในกลุ่มด้วยนะคะ ในกลุ่มด้วยนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะ ในกลุ่มอัน เอฟ ซี พลังเงียบนะคะ รู้สึกว่าบันทึกไว้แล้วนะคะ ย่าทำยังไงก็ได้ให้ให้อยู่ได้หลายวันนะคะ โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะคุณ เอฟ ซี นะคะ โดยที่เราไม่เดือดร้อนนะคะ ไม่ว่าค่ากินค่าอยู่นะคะ แอดย่านะคะ ค่ะคุณณรงค์ผมได้เจอน้องสักทีอยากเจอ น้องต้นข้าวมานานแล้วโอกาสแล้วครับว่าจะนำนะคะ ใจ นำใจไปฝากน้องที่หน้าเวทีกระทุ่มแบนวัดนะคะท่าไม้อ้าววัดท่าไม้เลยเหรอวัดท่าไม้กระทุ่มแบนนะคะ วัดท่าไม้นี่วันไหนวันที่แปดเหรอคะคุณณรงค์วัดท่าไม้แอดย่าเคยไปนอนพักด้วยนะคะ แอดย่าไปเช่าอยู่ใกล้ๆวัดท่าไม้สมัยแอดย่าไปขยายงานกิฟฟรินกับลูกชายนะ